แต่พอใช้คู่หูนะคะ
โอ้โห
จะล่นเวลามาเป็น 90 วันถึง100 วันสุกค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
ค่ะแล้วที่เราเดินดูอยู่เนี่ยค่ะเราเห็นว่าคือผิวเขา
จ้ะ
สวยมากแล้วก็ไฟเลี้ยวเนาะที่เขาบอกว่าไฟเลี้ยวเนี่ยก็ไม่ค่อยมี
มัน จ้ะ
ค่ะ
จะเป็นดอกเดียวหมดเลยค่ะ
เป็นดอกเดียวหมดเลย
ครับ คือมังคุดเนี่ยก่อนที่จะออกดอกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือเราต้องหลักๆต้องรู้ก่อนว่ามังคุดของเราเนี่ยนะครับ มันมีเรื่อง สารอาหารหรือธาตุอาหารเนี่ยเพียงพอไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นหลายๆคนที่ทำสวนมังคุดนะครับ อย่างเช่นปีเนี้ยมังคุดทั่วๆไปเนี่ยก็จะไปออกรุ่นสองกันเยอะนะครับรุ่นแรกไม่ค่อย
อืม อืม
2-3 เยอะ
มี นะครับนะ
จ้ะ
มันเกี่ยวกับอะไรบ้างคะอากาศ
คือมันเกี่ยวกับหนึ่งครับความสมบูรณ์
อากาศค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อากาศด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
การสะสมอาหารไว้ดีก็ออกเร็ว
พี่เขาได้ใช้คู่หูเนี่ยฉีดพ่นมาตลอดตั้งแต่เริ่มใส่ปุ๋ยเริ่มทำใบสะสมอาหารเพราะงั้นพอใบอ่อนมันแก่ปั๊บนะครับมันก็จะออกดอกเลยนะครับเพราะงั้นของเราคือมันสำคัญคือหนึ่งของธาตุอาหารที่อยู่
อ๋อ อืม อืม
ในคู่หูเนี่ยครับอย่างเช่นเวอร์แพนน่ะมันจะมีธาตุล้วนหมด13ธาตุหลัก
ค่ะ
นี่คือสำคัญมากเพราะงั้นต้นไม้เขาต้องการธาตุนะครับเพื่อในการไปสะสมในการเบ่งเรื่องของการออกดอกนะครับมันดอกก็จะออกดีออกสวยเพราะฉะนั้นจะเห็นมังคุดที่เนี่ยครับนะฮะจะไม่ค่อยมีไฟเลี้ยวเลยนะครับนะฮะรุ่นแรกนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวไม่มีเพราะงั้นลูกจะเป็นลูกเดี่ยวๆลูกใหญ่ๆนะครับเห็นทั่วๆรอบๆตัวนะครับนะเพราะงั้นหลายๆสวนมีดกเหมือนกันแต่จะเป็นไฟเลี้ยวเยอะ
อืม อ๋อ
ลูกจะถ้าลูกมะนาวครับนะลูกไม่ใหญ่
ลูกจะเล็ก
อ๋อ